สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ สมัยจะมาดูกันให้เลยว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2564 นี้ค่ะอยากจะอธิบายอย่างนี้สักนิดนึงนะว่าสำหรับคนที่จะมีโชคมีลาภในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงดาวเพียงอย่างเดียวนะยังจะต้องขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามการโคจรของดวงดาวก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะบ่งชี้ที่จะบ่งบอกว่าคุณนั้นเข้าเกณฑ์หรือเปล่านั่นเองนะคะและในคลิปชุดนี้สมัยจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะเราก็จะยกมาแต่ละลัคนาราศีเพื่อที่จะมาอธิบายบอกกล่าวกันให้ทราบค่ะคลิปชุดนี้นะมีผู้ที่เข้าเกณฑ์ด้วยกันทั้งหมด 7 ลัคนาราศีค่ะเรามาฟังกันเลยนะว่าจะมีลัคนาราศีใดบ้างค่ะ คิวแรกนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะเรามาดูกันเลยนะว่าทำไมชาวลัคนาราศีกันย์ถึงมีเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะคุณมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะและในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะคะดาวพระจันทร์โคจรมาเล็งลัคนาราศีกันย์พอดิบพอดีค่ะและตำแหน่งของดาวพระจันทร์นั้นเป็นเทวีโชคคำว่าเทวีหมายถึงผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีโอกาสสูงมากที่จะมีโชคมีลาภจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณน้าพี่ที่ทำงานที่เป็นผู้หญิงหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงประมาณนี้นะคะตัวเลขที่เกี่ยวกับบุคคลที่เป็นเพศหญิงจะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับคุณดีเยี่ยมมากๆเลยนะเพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยโชคลาภมาเล็งลัคนาของคุณพอดิบพอดีในวันที่ 16 แบบนี้นะคะและคำว่าเทวีโชคนอกจากจะหมายถึงบุคคลที่เป็นเพศหญิงแล้วก็ยังหมายถึงเทพเทวดาที่คุณบูชาที่คุณเคารพนับถือที่เป็นเพศแม่นั่นเองนะลองไปสังเกตดูถ้าใครเคารพบูชาเทพเทวดาท่านใด ที่เป็นเพศหญิงเพศแม่ก็สามารถกราบไหว้บูชาขอพรขอชัยกันได้เลยนะคะ ประกอบกันกับดาวพระเสาร์ค่ะชาวลัคนาราศีกันคะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณและดาวพระเสาร์ได้โคจรอยู่ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีความหมายอีกอย่างหนึ่งของคำว่าปุตตะนั่นก็หมายถึงโชคลาภค่ะโชคลาภคำว่าปุตตะเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงโชคลาภชิ้นใหญ่ชิ้นโตเหมือนคำว่าลาภะแต่ก็หมายถึงการมีโชคมีลาภเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโชคลาภแน่นเป็นปึกแผ่นยาวไป2ปีกว่าแบบนี้สิ่งดีๆโชคลาภความเฮงความรวยความปังเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันได้แน่นอนค่ะคุณก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งใน7ลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็ต้องขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้สำเร็จและรวยกันทั่วหน้าค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ